ชายคนหนึ่งกำลังขี่ม้าตามล่าหมาป่า เขาชักปืนออกมาเล็งเป้าหมายและเหนี่ยวไก ในวินาทีต่อมาเขาได้เนื้อสัตว์นับพันกิโลกรัม เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครอบครัว เขาเดินทางผ่านเส้นทางภูเขาเพื่อขนส่งเสบียง หนึ่งเที่ยวสามารถทำเงินได้ถึง 500 ดอลลาร์อย่างง่ายดาย นี่คือชีวิตบนภูเขาแห่งฮาร์ริเวอร์ ในเทือกเขาร็อกกีของรัฐไอดาโฮ ที่นี่มีภูเขาฟันเลื่อยที่สูงชันและตระหง่าน มีพี่น้องคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ ครอบครัวของพวกเขาย้ายมาที่นี่ตั้งแต่ปี 1760 ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 6 แล้ว สองพี่น้องรักชีวิตแบบนี้ตั้งแต่เด็ก แฮร์รี่วัย 29 ปีเป็นนักขี่ม้า เขาทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ติดเกือกม้าจนถึงฝึกม้า ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ ส่วนคิดวัย 32 ปีเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เก่งรอบด้าน เพราะการใช้ชีวิตในภูเขาต้องมีความสามารถหลากหลาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจำนวนหมาป่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีหมาป่าหลงทางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การทำลายสมดุลทางนิเวศวิทยาในภูเขาอย่างรุนแรง วันนี้ทั้งสองคนเตรียมตัวขึ้นเขาเพื่อล่าหมาป่าบางตัว หิมะที่สะสมทำให้เส้นทางบนภูเขาลื่นมาก ซึ่งเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับม้า ด้วยการสังเกตสถานการณ์ของนกบนท้องฟ้า ทั้งสองสามารถตัดสินได้ว่ามีจุดที่เกิดการฆ่าอยู่ที่ไหน ใช้วิธีนี้ พวกเขาเห็นรอยเท้าหมาป่าบนหิมะในเวลาไม่นาน ดูเหมือนจะเป็นรอยที่ทิ้งไว้เมื่อคืนนี้ ติดตามรอยนั้นไปเรื่อยๆ เห็นภาพที่น่าหดหู่อีกแล้ว ม้าตายอยู่ตรงนี้ ตัวการก็คือฝูงหมาป่า ปกติพวกมันไม่ค่อยล่าเลี้ยงสัตว์ เหตุการณ์แบบนี้แสดงว่าอาหารป่าในภูเขาน้อยลง ต้องตอบโต้ฝูงหมาป่าที่ควบคุมไม่ได้อย่างเด็ดขาด ตอนนี้พวกเขาจะไปตรวจสอบที่สูง เพิ่งมาถึงที่ แฮร์รี่ชี้ไปทางหนึ่ง เห็นม้าสองตัวกำลังเดินเล่นอยู่ ที่นี่ห่างจากเขตมนุษย์ประมาณ 20 ไมล์ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ถูกหมาป่าขับไล่มาที่นี่ สองคนไม่สามารถปล่อยให้ตายได้ แต่การผูกม้าในป่าคือเรื่องที่อันตรายมาก โดยเฉพาะในสภาพภูมิประเทศที่อันตรายแบบนี้ แต่ทั้งสองคนมีความกล้าหาญ พวกเขาเร่งความเร็วขึ้นและพุ่งไปหาม้า การกระทำนี้ทำให้ม้าตกใจ พวกมันเริ่มวิ่งหนี แต่การเร่งความเร็วต้องใช้เวลา สองพี่น้องไม่ให้โอกาส แต่ละคนจับม้าไว้ม้าก็สงบลงทันที ในสถานการณ์แบบนี้ต้องยกเลิกการล่าหมาป่า พาม้ากลับบ้าน และถามว่าเป็นของเพื่อนบ้านคนไหนที่หายไป หลายวันผ่านไป แฮร์รี่กับคีธกำลังขนย้ายเสบียง รวมถึงน้ำตาลและเมล็ดกาแฟ ข้าวและอาหารหลักอื่น ๆ ที่เตรียมสิ่งเหล่านี้เพราะพี่น้องสองคนได้งานใหม่ หน้าที่คือส่งเสบียงฤดูหนาวไปยังพื้นที่ห่างไกล จุดหมายปลายทางคือค่ายในหุบเขาลึก หากสำเร็จจะได้รับเงิน 500 ดอลลาร์ต่อเที่ยว แต่สิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญมากกว่าคือโอกาสทางตลาดทั้งหมด หลังจากนี้จะมีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองคนจึงให้ความสำคัญกับงานนี้มาก การเตรียมการครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์ ทีมงานออกเดินทางอย่างยิ่งใหญ่ ยานพาหนะที่ดีที่สุดสำหรับทางภูเขาคือม้า ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ม้าทุกตัวสามารถบรรทุกของได้ 100 ปอนด์ แต่หิมะทำให้เส้นทางบนภูเขาลื่น การเดินผ่านภูมิประเทศแบบนี้ทำให้เหนื่อยล้า หากไม่ระวังอาจเกิดความวุ่นวายในขบวนได้ ขาหน้าของม้าตัวหนึ่งถูกเชือกพันไว้ แฮร์รี่ค่อยๆ แก้เชือกให้มันอย่างระมัดระวัง แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ม้าอีกตัวหนึ่งพลิกตัวกลิ้งลงไป ทำให้ทั้งสองคนตกใจ แฮร์รี่เดินไปดูสถานการณ์ เขาวางสัมภาระลงแล้วลุกขึ้นทันที ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไร เข้าร่วมขบวนแล้วเดินต่อไป ไม่นานทั้งสองก็หยุดอีกครั้ง มีที่เกิดเหตุฆาตกรรมบนพื้น ซากศพที่เหลือบอกว่าฝูงหมาป่าจะกลับมาอีก เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาควรรีบออกจากที่นี่ เดินไปอีกสักระยะ พวกเขาเข้าสู่ป่า ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว ตัดสินใจพักค้างคืนที่นี่ เพื่อป้องกันการรบกวนจากหมาป่า ต้องรักษาไฟให้ลุกตลอดทั้งคืน แฮร์รี่ตรวจสอบสภาพม้าทุกตัว จากนั้นทั้งสองนั่งรอบกองไฟทานอาหารเย็น รุ่งเช้าวันถัดมา ทั้งสองพร้อมออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อย่นเวลาเลือกใช้ทางลัด ไม่นานก็รู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด มีสิ่งกีดขวางอยู่ทุกที่ ทำให้ล่าช้าอย่างมาก ตามที่ตกลงกันไว้ พวกเขาต้องไปถึงจุดหมายคืนนี้ ยิ่งรีบยิ่งเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ม้าตัวนั้นลื่นล้มลง โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถทำงานต่อได้ ทั้งสองคนตัดสินใจทิ้งมันไว้ที่เดิม เพื่อปกป้องมัน คิดอยู่ข้างๆก่อไฟขึ้นมา หวังว่าก่อนจะกลับฝูงหมาป่าจะไม่เจอที่นี่ กองทัพใหญ่เดินทางต่อ ในที่สุดก็มาถึงค่ายของนักล่าหมาป่าในตอนเย็น และส่งมอบเสบียงได้สำเร็จ หลังจากนั้นทั้งสองไม่ได้พักอีก พูดคุยกันเล็กน้อยแล้วออกเดินทางกลับ ทันเวลาพบม้าหนุ่มในตอนค่ำ ทั้งสองจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก เวลาผ่านไป แฮร์รี่และคิดสองพี่น้อง เริ่มเตรียมอาหารสำหรับฤดูหนาว เป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดคือวัวกระทิงอเมริกันหนึ่งตัวสามารถเลี้ยงปากท้องได้ทั้งฤดูหนาว เมื่อเข้าสู่เขตของวัวกระทิง พบรอยกีบวัวกระทิงอยู่ทั่วพื้นดิน ตามรอยจนเจอฝูงวัวกระทิง พวกมันวิ่งกันอย่างบ้าคลั่ง ภาพที่เห็นช่างน่าตื่นตาตื่นใจ สองพี่น้องถึงกับมองหน้ากันอย่างตกใจ ไม่รู้ว่าควายพวกนี้เป็นอะไร ถ้าวิ่งหนีไปไกล การล่าสัตว์วันนี้จะล้มเหลว หลังจากปรึกษากัน ทั้งสองตัดสินใจโจมตีเต็มที่ ทั้งสองฝ่ายเริ่มการไล่ล่ากัน แฮร์รี่เป็นผู้นำที่ทำให้ฝูงแตกกระจาย คีธกำลังเลือกเป้าหมาย ความเร็วในการวิ่งของควายไม่ช้า ม้าต้องใช้เวลาในการไล่ตาม แฮร์รี่กระตุ้นม้าให้เร่งความเร็วขึ้น ตอนนี้เหลือระยะห่างเพียง5ช่วงตัวจากวัว โอกาสกำลังมาถึง แฮร์รี่หยิบปืนพกออกมา ระยะห่างระหว่างทั้งสองยังคงลดลงเรื่อยๆ เล็งเป้าและเหนี่ยวไกเพียงแค่นัดเดียว วัวตัวผู้ล้มลงอย่างแรง วัวตัวผู้ตัวนี้หนักอย่างน้อยครึ่งตัน สามารถให้เนื้อได้อย่างอุดมสมบูรณ์ ปรับตำแหน่งของวัวป่าก่อนที่จะเริ่มฆ่า ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนฟ้ามืด พวกเขาต้องเร่งมือในการชำแหละ แฮร์รี่ถือมีดเล่มคม เริ่มลงมือจากส่วนท้อง คีธกลับไปนำม้ามาเพิ่ม หลังจากผ่านไปสักพัก คีธกลับมา แฮร์รี่ก็จัดการวัวป่าเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองช่วยกันแยกและบรรจุเนื้อวัว แบ่งของไปแขวนไว้บนหลังม้าหลายตัว สุดท้ายเก็บหนังควายป่า ขัดจนเรียบร้อยสามารถขายได้$500 เก็บหัววัวไว้ แล้วทั้งสองก็กลับบ้านได้ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ได้ของกลับมาเต็มที่ แก้ปัญหาเรื่องอาหารได้แล้ว สองพี่น้องจึงมุ่งความสนใจไปที่งาน วันนี้พวกเขามาที่ริมแม่น้ำ เตรียมตัวล่องไปตามกระแสน้ำ ตามหาที่ดินที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึง ซึ่งหมายถึงฤดูเลี้ยงวัวกำลังเริ่มต้น สองพี่น้องทำงานให้เจ้าของฟาร์มหลายคน พวกเขาต้องการพื้นที่ฟาร์มขนาดใหญ่สำหรับวัวนับพันตัว เดินทางไปอีกสักระยะ พวกเขาเห็นเรือพังลำหนึ่งริมฝั่ง เมื่อหิมะและน้ำแข็งละลาย แม่น้ำก็เริ่มไหลเชี่ยว ดูเหมือนว่าเจ้าของเรืออาจจะไม่รอด เมื่อคิดถึงฉากนี้ ทั้งสองรู้สึกหนักใจเล็กน้อย และยังเป็นการเตือนสติพวกเขา พายเรืออย่างระมัดระวัง รู้สึกว่าเรือเริ่มควบคุมยากขึ้น และมีเสียงดังมาจากข้างหน้า เพื่อความปลอดภัย พวกเขาจึงจอดเรือก่อนเวลา เดินไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบ พบว่าน้ำที่นี่ไหลเชี่ยวมาก ดุจพยัคฆ์ออกจากกรงทำให้ผู้คนหวาดกลัว คิดเป็นนักพายเรือมือฉมัง ทั้งสองตัดสินใจให้แฮร์รี่รออยู่ที่ฝั่ง พร้อมกับสุนัข ให้คิดเป็นคนเดียวที่ท้าทายอันตราย เมื่อเผชิญหน้าจริงๆ ถึงรู้ถึงความน่ากลัวของกระแสน้ำ เรือลำเล็กดุจใบไม้ ถูกน้ำพัดไปมา ชนกับหินตลอดเวลา แฮร์รี่ดูเหตุการณ์นี้เหงื่อออกเพราะเป็นห่วงพี่ชาย คีดยังคงต่อสู้อย่างต่อเนื่อง เขาใช้พลังทั้งหมดที่มี ในที่สุดก็ผ่านเขตอันตรายได้อย่างปลอดภัย จากนั้นพวกเขาเดินหน้าไปอีก4 ไมล์ พบพื้นที่เปิดของแม่น้ำ จุดกองไฟที่ริมฝั่ง ฟ้าเริ่มมืดแล้ว คืนนี้จะพักที่นี่ วันรุ่งขึ้นทั้งสองออกจากริมฝั่ง มุ่งหน้าไปยังยอดเขา เพื่อสิ่งนี้พวกเขาต้องปีนเส้นทางภูเขาที่ชัน เมื่อมาถึงยอดเขา ภาพเบื้องหน้าก็เปิดกว้าง พื้นที่นี้กว้างใหญ่เกินคาด ทั้งสองคนรีบมาถึงยอดเขา หลังจากศึกษาภูมิประเทศพบว่ามีระบบระบายน้ำที่สมบูรณ์ ทางเหนือยังมีหุบเขาใหญ่ การเลี้ยงวัว 1,000 ตัวต้องใช้พื้นที่ 2,000 เอเคอร์ และที่นี่ตรงตามเงื่อนไขนี้อย่างมาก ในขณะเดียวกัน สุนัขล่าเนื้อหลายตัวกำลังสำรวจรอบๆ พวกเขาดูเหมือนจะรักพื้นที่นี้มาก แต่ไม่นานทั้งสองคนก็เปลี่ยนสีหน้า พวกเขาพบรอยเท้าหมีบนพื้น ดูเหมือนว่ามีหมีอาศัยอยู่แถวนี้ ทั้งสองคนตกใจและเริ่มเดินวนไปมา ถ้าสุนัขล่าเนื้อเจอหมีเข้า มันอาจถูกฆ่าได้ในพริบตา ทันใดนั้นก็มีเสียงเห่าดังขึ้น พวกเขาเห็นหมีดำตัวหนึ่งกำลังวิ่งอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนรีบวิ่งลงจากภูเขา แฮร์รี่อายุน้อยกว่า3 ปีวิ่งนำหน้า หมีดำรู้สึกถึงอันตรายจึงเร่งฝีเท้า ไม่คาดคิดว่าสุนัขเห็นเจ้าของวิ่งก็ยิ่งตื่นเต้น ทำให้หมีดำโกรธ แต่เขาไม่กล้าหยุด เมื่อเทียบกับสุนัขล่าเนื้อ เขากลัวนักล่าที่อยู่ไกลๆจะใช้ทางลัดมากกว่า ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แฮร์รี่และคีธกังวลมาก การช่วยเหลือล่าช้าอาจทำให้สูญเสียสุนัขสองตัว ถ้าหมีดำเลือกที่จะปีนต้นไม้ การไล่ล่าก็จะจบลงอย่างสงบ แต่หมีดำก็คือหมีดำ มันเอาแต่พุ่งไปข้างหน้า แฮร์รี่พยายามเรียกสุนัขล่าเนื้อ แต่พวกมันไม่ฟังเลย พวกมันแค่อยากสู้กับหมีดำ แม้แต่น้ำเชี่ยวกรากก็ไม่อาจหยุดยั้งได้ นี่คือเหตุผลที่พวกมันดูเดือดนัก เพราะสุนัขล่าเนื้อตัวหนึ่งถูกตบเข้าอย่างแรง แฮร์รี่เห็นดังนั้นก็โกรธจัด ตัดสินใจใช้ปืนยุติความขัดแย้งนี้ เล็งไปที่หมีดำแล้วลั่นไกสองครั้งจนมันสิ้นชีวิต ทั้งสองคนจัดการถลกหนังหมี ตัดเนื้อออกมาสองชิ้น แล้วกลับไปที่ริมฝั่ง เพลิดเพลินกับเนื้อหมีย่างแสนอร่อย ต่อไปพวกเขาจะนำฝูงวัวมาที่นี่ บนเกาะโคเดียกทางตอนใต้ของ阿拉สกา เป็นสถานที่ที่สวยงามและดั้งเดิม มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิด อาศัยอยู่ที่นี่ ไม่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คนเดียวมา 30 ปีแล้ว วันนี้เขากำลังมองหากวางหางดำ เตรียมจับสองตัวเพื่อเติมตู้เย็นที่บ้าน ไม่นานนัก กวางตัวเมียตัวหนึ่งปรากฏในสายตา ไม่ใช้กล้องส่องทางไกลสังเกต เพื่อยืนยันว่าไม่มีลูกกวางอยู่ใกล้ๆ จากนั้นเขายกปืนขึ้นเล็ง ในตอนนั้นความเร็วลมอาจส่งผลกระทบ เมื่อเข้าสู่สภาวะที่คนกับปืนเป็นหนึ่งเดียวเขาก็เหนี่ยวไกทันที แม้มองไม่เห็นสถานการณ์ข้างหน้า แต่ไม่มั่นใจว่าเขายิงโดนเป้าหมาย เขาก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และไม่ผิดคาดเขาเห็นกวางตัวนั้น คาดว่าจะได้เนื้อประมาณ 120 ปอนด์เกาะเล็กๆ แห่งนี้เต็มไปด้วยหมีสีน้ำตาล พวกมันสามารถได้กลิ่นคาวเลือดจากระยะ 20 ไมล์ ไม่ต้องเร่งมือในการชำแหละหมาล่าเนื้ออาเดนเป็นเพื่อนคู่ใจของเขา ถ้ารู้สึกถึงอันตราย มันจะส่งสัญญาณเตือนทันที ใช้เวลาไม่นาน ไมก็เอาเครื่องในออก และงอขาหน้าของกวางเรนเดียร์ จากนั้นแบกมันกลับบ้าน ตลอดทางเขากังวลใจ กลัวว่าจะเจอหมีสีน้ำตาล โชคดีที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ข้างหน้าคือค่ายเหมืองทองเก่าแก่ ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 50 ปี ไม่ใช่ที่นี่เป็นที่พักชั่วคราว เขาแขวนกวางไว้บนคาน และเตรียมจะออกไปล่ากวางอีกตัวก่อนที่ฟ้าจะมืด เพื่อป้องกันไม่ให้นกแก่ทำลายเนื้อกวาง เขาใช้ถุงผ้าคลุมบาดแผล และป้องกันหมีสีน้ำตาลไปพร้อมกัน หลังจากเตรียมการป้องกันเสร็จสิ้น ไม่ออกเดินทางอีกครั้ง ตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ถึงเวลาทดสอบโชคของเขาแล้ว ถ้าสำเร็จ อาหารเนื้อสำหรับ4 เดือนข้างหน้าจะมีความมั่นคง แน่นอนว่าฟ้าจะเมตตาผู้ที่พยายาม กวางตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวบนเนินเขา ไม่จะพลาดได้อย่างไร เขาหยิบขาตั้งสองอันออกมา ตั้งปืนและเริ่มเล็งไปที่กวางตัวนั้น มองไปทางเขาด้วยความสงสัย ไม่ยิงปืนอย่างเด็ดขาด กวางหางดำวิ่งหนีไปด้วยขาที่ยาว ไม่รีบวิ่งตามไป จนมาถึงจุดที่ยิงโดนกวางหางดำ ถึงเวลาทดสอบสุนัขล่าเนื้อแล้ว มองฟ้าก็เริ่มมืดลง แต่ยังหาเงาของอีกฝ่ายไม่เจอ ทำให้ไม่ร้อนใจอย่างมาก กลางคืนเป็นอาณาจักรของหมีสีน้ำตาล ไม่ได้ต้องการเป็นศัตรูกับพวกเขา ในช่วงเวลาที่สิ้นหวัง อาเดลให้การตอบสนอง ตามเขาไปพบเส้นทางที่นอนอยู่บนพื้น ไม่รู้สึกโล่งใจแต่ก็หมดหวัง เขาเหนื่อยล้าเต็มที ไม่มีเวลาลังเล เริ่มจัดการเนื้อกวาง ในขณะนั้นสุนัขล่าเนื้อส่งเสียงเห่า รอบๆถูกปกคลุมด้วยความมืด ไม่รู้เลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ไนกี้ผู้ล่าพยายามแยกแยะ แต่เสียดายที่มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ทำได้แค่เร่งมือให้เร็วขึ้น เพราะของในคลังเริ่มมีความตั้งใจ เขาเอาเนื้อชั้นดีมาแค่บางส่วน ประมาณเศษ1/4ของทั้งหมด ที่เหลือเก็บไว้ให้หมีสีน้ำตาลเป็นค่าคุ้มครอง ที่นี่ห่างจากที่พักพิงแค่2 ไมล์ เพราะว่ามืดแล้ว ต้องเดินเท้าเป็นเวลา1 ชั่วโมงถึงจะไปถึง สำหรับไมนี่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่ โชคดีที่มีอเดนอยู่เคียงข้าง ในช่วงเวลาสำคัญเขาสามารถส่งสัญญาณได้ ไม่นานนักไมก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สัมผัสที่ 6 บอกเขาว่ามีบางอย่างตามมา แต่เมื่อหันกลับไปดูก็ไม่พบอะไรเลย ไม่เริ่มระมัดระวังมากขึ้น เตรียมพร้อมที่จะยิงได้ทุกเมื่อ ในบรรยากาศที่ตึงเครียดนี้ เขามาถึงเนินสุดท้ายก่อนถึงแคมป์ จู่ๆอเดลเฟก็ร้องขึ้นมา ไม่ถึงกับสะดุ้งตัวสั่น เบิกตากว้างและระวังตัว เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาจึงเลือกเดินต่อ ในความหวาดหวั่นเขาก็เดินทางถึงแคมป์ พอจะถอนหายใจโล่งอกอะดรีนาลีนก็พุ่งขึ้นมาอีกครั้ง ทางที่แขวนอยู่บนคานหายไปแล้ว ไม่โกรธจนแทบระเบิด ไม่รู้ว่าไอ้คนสารเลวคนไหนทำ ยังไม่ได้ชิมก็โดนปล้นซะแล้ว อารมณ์ดีๆทั้งวันพังหมด หิวจนทนไม่ไหว เติมท้องให้อิ่มเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และเนื้อกวางอร่อยๆเป็นยาดีสำหรับรักษาใจ กลิ่นหอมฟุ้งทำให้หมาล่าสัตว์ทนไม่ไหว ไม่ให้มันชิมคำหนึ่ง คนหนึ่งหมาหนึ่งเพลิดเพลินกับมื้อค่ำอร่อยๆ ผ่านไปไม่กี่วัน ไม่ที่ปรับอารมณ์ได้แล้ว ออกล่าสัตว์อีกครั้ง แต่ยังคงขาดแคลนโปรตีนในฤดูกาลนี้ วันนี้อากาศดีหายากอีกวัน แต่แทนที่จะเจอกวางกลับเจอหมีสีน้ำตาล ไม่มีทั้งรักทั้งเกลียดพวกมัน ถึงจะหงุดหงิดที่หมีขโมยเสบียง แต่เขาก็ไม่ล่ามันง่ายๆ ยังหวังใช้ทักษะล่าหมีดึงดูดนักท่องเที่ยวหมีตัวนี้กำลังหาอาหารในบ่อบีเวอร์ ดูเหมือนว่าจะหิวจนทนไม่ไหวแล้ว ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับการล่าสัตว์ของไม่ต่อไป หลังจากบอกลาหมีสีน้ำตาลเขาก็เดินหน้าตามหาร่องรอยของกวางต่อ ความพยายามไม่เคยทรยศคนที่ตั้งใจ เขาเห็นรอยเท้ากวางบางส่วนบนพื้น ดูเหมือนว่ากวางน่าจะอยู่แถวนี้ เขาตามรอยไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็พบกวางตัวหนึ่งในพุ่มไม้ เขารีบใส่กระสุนในปืนทันที เริ่มเล็งเป้าหมาย กวางตัวนี้เหมือนกำลังคิดถึงชีวิต ไม่ขยับเลย โอกาสทอง ไม่ยิงทันที วินาทีต่อมากวางวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่รีบร้อน มั่นใจในฝีมือการยิงของตัวเองมาก ประสบการณ์บอกเขาว่านี่คือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายก่อนตาย ไม่นานก็จะล้มลง เดินไปข้างหน้าเพื่อหา พบเหยื่อในระยะไม่ไกล เขาต้องเร่งเวลาในการชำแหละ เพราะมีหมีสีน้ำตาลอยู่ใกล้ๆ สุนัขล่าเนื้ออเดนรับหน้าที่เฝ้าระวัง ไม่ชำนาญในการถลกหนังและเอาเครื่องในออก เมื่อเวลาผ่านไป เนื้อที่เปิดเผยมากขึ้น สถานการณ์ของเขาก็ยิ่งอันตรายขึ้น ไม่ทำงานไปพร้อมกับระมัดระวัง เขาใส่ชิ้นเนื้อลงในถุงผ้า จัดของแยกประเภทใส่ในเป้ หัวกวางผูกไว้ด้านบน แบกเป้หนัก100 ปอนด์แล้วออกเดินทางกลับ สุนัขล่าเนื้อและปืนล่าสัตว์คือสิ่งที่ไม่พึ่งพา ถ้าหมีเข้ามาใกล้ สุนัขล่าเนื้อจะเตือนทันที ไม่จะยิงโดยไม่ลังเล แต่สิ่งที่กลัวก็มักจะเกิดขึ้น มีปรากฏตัวอยู่ข้างหน้า ไม่รู้ว่ามันผ่านมาเฉยๆ หรือได้กลิ่นแล้วตามมา ไม่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ เฝ้าดูหวังว่าอีกฝ่ายจะจากไปเอง เมื่อหมีลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน บรรยากาศก็เย็นลงทันที ใบหน้าของไม่เผยแววตาดุดัน อาจเป็นเพราะสัมผัสถึงความอันตรายหมีหลบสายตาของนักล่า ไม่ฉวยโอกาสเดินลงไปอย่างมั่นใจ มีคำกล่าวว่าเมื่อเผชิญหน้ากันผู้กล้าจะชนะ ท่าทีที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทำให้หมีสีน้ำตาลไม่กล้าเข้าใกล้ ในขณะที่ไม่หยุดเพื่อมองซ้ายขวา หลังจากที่หมีตัวนั้นถอยกลับไปและหายลับไป เขาตัดสินใจเดินทางต่อ เมื่อเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นพื้นที่บ้านปรากฏขึ้นตรงหน้า ไม่จึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก เวลาผ่านไปสักพัก ฤดูล่าหมีได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ไม่ก็ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาล่าหมี หน้าที่ของเขาคือการปกป้องความปลอดภัยของผู้คน และให้ข้อมูลตำแหน่งที่อยู่ของหมี ทั้งสองคนถือปืนล่าสัตว์มาที่เกาะ ทิมเดินทางไกลมาจากเท็กซัส เขาอยากได้หนังหมีนุ่มๆสักผืน หวังว่าทริปนี้จะไม่ทำให้เขาผิดหวัง เพื่อควบคุมจำนวนหมีสีน้ำตาลบนเกาะ มีกฎว่าต้องเล็งไปที่หมีตัวผู้ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว พวกมันจะฆ่าลูกหมีเมื่อโมโห การควบคุมอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ลูกหมีเติบโต ทั้งสองคนใช้กล้องส่องทางไกลเพื่อสังเกตการณ์ การแยกแยะเพศจากระยะไกลต้องอาศัยประสบการณ์ ตัวผู้จะเดินอย่างสง่างามเพื่อแสดงอำนาจ กลยุทธ์ของไมค์คือการสังเกตพื้นที่ชายฝั่งหมีจะมาที่ริมฝั่งเพื่อจับปลา แต่การรอคอยต้องใช้ความอดทนและโชค วันนี้ทั้งสองคนโชคดีพอสมควร มีหมีสีน้ำตาลปรากฏตัวในพุ่มไม้ และเดินออกมาอย่างสง่างาม ทั้งสองคนรีบลุกขึ้นเตรียมตัวพบกัน อีกฝ่ายเดินลงมาจากภูเขา ลุยข้ามลำธาร แล้วเดินไปตามก้นแม่น้ำ พอดีใช้วิธีนี้บังสายตาหมีได้ กำลังขึ้นฝั่งพอดี สุนัขล่าเหยื่อเริ่มส่งเสียงคราง ไม่หยุดทันที เหมือนมีบางอย่างที่พวกเขามองไม่เห็นเกิดขึ้น ทั้งสองคนมองไปรอบๆ บรรยากาศดูแปลกๆ สุนัขล่าเหยื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ มีสัญญาณหลายอย่างบ่งบอกว่ามีหมีสีน้ำตาลอยู่ใกล้ๆ แต่รออยู่สักพักก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาเลือกที่จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานชายหาดก็ปรากฏในสายตา ไม่เห็นหมีสีน้ำตาลทันที เขารีบเรียกทิม ทิมเข้าใจทันทีและเตรียมพร้อมหมีสีน้ำตาลไม่รู้ตัวเลยว่ามีอันตราย กำลังจะยิงหมีสีน้ำตาลขยับตัวทันที พลาดโอกาสยิงที่ดีที่สุด ทั้งสองคนตัดสินใจตามไปทันที แม้ว่าหมีสีน้ำตาลจะวิ่งเร็วแต่ก็ไม่เร็วเท่ากระสุน เสียงปังดังขึ้นร่างใหญ่โตล้มลงทันที ทั้งสองเดินเข้าไปเพื่อให้แน่ใจว่ามันตายสนิทแล้ว ไม่แสดงความยินดีกับทิมที่ยิงได้ตั้งแต่ครั้งแรก เห็นได้ชัดว่าฝีมือการยิงนั้นยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ทั้งสองต้องลากหมีขึ้นมาจากน้ำหมีสีน้ำตาลตัวนี้หนักถึง 800 ปอนด์ ทั้งสองต้องออกแรงเต็มที่ถึงจะขยับมันได้ ต่อไปเราจะถลกหนังหมี ต้องเก็บรักษาหนังให้สมบูรณ์ การล่านี้ถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันกลิ่นเลือดดึงดูดนักล่า ใช้มีดเล็กผ่าจากคางลงไปถึงก้น แล้วต่อไปถึงขาหลัง สุดท้ายก็สามารถม้วนเก็บได้ ทักษะการใช้มีดของไมค์ทำให้ทีมประทับใจ ใส่หนังหมีลงในกระเป๋าแล้วห่อเก็บ ทั้งสองคนและสุนัขหนึ่งตัวได้เริ่มการเดินทางกลับอย่างราบรื่น ทิมพอใจกับการล่าสัตว์ในครั้งนี้มาก